Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT เกียร์ออโต้ปี 2018 โปรโมชั่นของเราที่ 688,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถครอบครัวสภาพสวยมากๆเลยค่ะ หรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ นั่งได้ 7-8 คนเลยนะคะ แม็กลายสวยติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ มีแหลกหลังคาด้านบนอีกต่างหากค่ะ นั่งสบายสุดๆ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ส่งเดือนละ 12,000 บาท คนซื้อรายรับอยู่ที่ 24,000 บาทขึ้นไปค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอลค่ะ มีแอร์ตอนบนอีกต่างหากคันนี้เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ